บทที่ 2 ภูผา ภูผา พอ อู ภู ผอ อา ผา ภูผา พ่อ พอ อ หอ ไม้เอก พ่อ แม่ มอ แอ แม ไม้เอก แม่ หา หอ อา หา ให้ หอ ไอ ไหไม้โท ให้ ได้ ดอ ไอ ได ไม้โท ได้ ดีใจ ดอ อี ดี จอ ไอ ใจ ดีใจ ดูแล ดอ อู ดู ลอ แอ แล ดูแล รัก รอ อะ กอ รัก